ใครที่ชอบมะเขือเนื้อไก่มาลองเมนูนี้ได้เลย น้ำใส่หม้อใส่เกลือเล็กน้อย นำมะเขือผ่าสีและแช่น้ำทิ้งไว้ได้เลย จากนั้นนำไก่ที่หั่นไว้แล้วก็นำใส่หม้อ คั่วให้จนเนื้อไก่แตกมันและไม่ต้องใส่น้ำนะ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆ แบบนี้ทำให้เนื้อไก่เนื้อแน่นและก็อร่อยมากเลยนะ ทีนี้ก็ใส่รสดีสักหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อย คั่วให้เข้ากันก่อนเลย จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ แล้วคอยเปิดฝาดูแล้วค่อยคนอย่าให้ก้นหม้อไหม้ จะเห็นได้ว่ามีน้ำและก็มีน้ำมันที่ออกมาจากเนื้อไก่เยอะมาก คั่วให้แห้งแบบนี้เลยนะ จากนั้นนำกะทิใส่หม้อ ใครที่ไม่ชอบกะทิแตกมันก็ใส่หางกะทิลงไปก่อนได้เลย กะทิเดือดใส่เครื่องแกงกับกะปิคนให้เข้ากัน น้ำเดือดใส่มะเขือ จากนั้นใส่เนื้อไก่ที่คั่วเตรียมไว้ ใส่หัวกะทิที่เหลือ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา ชูรส ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มความกลมกล่อม ชิมดูเมื่อชอบรสชาติแล้ว ก็ปิดท้ายใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลย หอมกลิ่นกะทิพริกแกง น่ากินมากเลย ชอบไหมล่ะ แกงคั่วไก่มะเขือ ชอบก็ลองทำดูนะ